ส่วนอีกคู่หนึ่งก็เป็นว่าที่เจ้าบ่าวเหมือนกันนะครับกำลังจะจูงมือแฟนสาวเข้าประตูวิวาห์เหมือนกันนะครับโทนี่ รากแก่นกับแก้วจริญญานะครับอีก1เดือนข้างหน้านี้จะแต่งงานกันแล้ว
ฤกษ์แต่งเขาคือ 11 ธันวานะฮะ 11 12
11 ธันวาคมเขาจะไปแต่งกันที่เขาใหญ่นะครับโทนี่เนี่ยก็บอกว่าเหลืออีกแค่เดือนเดียวนอกจากใจที่พร้อมแต่งเนี่ยก็ยังมีอย่างอื่นที่แบบไม่มีอย่างอื่นที่พร้อมเลยคือใจพร้อมอย่างเดียวเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ก็เชื่อว่าทันวันแต่งแน่นอนส่วนเรื่องชุดเนี่ยก็ได้แล้วเป็นชุดจากพี่ปลาฟินาเล่นี่แหละแล้วก็พี่หมูอาซาว่าช่วยดูแลด้วยนะครับก็คนละ2ชุดคือชุดเช้าเป็นชุดไทยจากพี่ปลาส่วนงานฉลองสมรสเนี่ยก็เป็นชุดของพี่หมูอาซาว่า
อืม
เชิญแขกประมาณ200คนนะครับเนื่องจากว่าเกรงใจไงเพราะว่าไปไกลถึงเขาใหญ่
ไกลนะฮะอยากจะเป็นงานเล็กๆภายในครอบครัวแต่ที่สำคัญเขาบอกว่างานเขาอ่ะจะไม่มีแอลกอฮอล์นะฮะเพราะว่าตอนเนี้ย
ดีมากอ่ะเป็นงานที่ไร้แอลกอฮอล์
ดีมากเหรอโอเคนะฮะเขาบอกว่าตอนนี้โทนี่กับแก้วเนี่ยนะฮะเขาเลิกปาร์ตี้เขาเลิกดื่มแล้วนะฮะเพราะทั้งีคู่เขาหันมาเป็นวีแกนนะ
เอาดีสิ ด วีแกนนะฮะ
วีแกน
เป็นมังสวิรัติแล้วนะฮะเฮ้ยเจ๋งเจ๋งมากอะพอแบบว่าจะแต่งงานแล้วกลายเป็นวีแกนกันแล้วนะฮะส่วนเรื่อง
เออ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากจะดื่มในงานแต่งเขาให้ซื้อมาเองเออโอเคนะ
อ๋อเหรอ ไปหรือจะเป็นการประหยัดอีกทางหนึ่งวะ
ไม่ใช่
ส่วนเรื่องภาพพรีเวดดิ้งนะครับตอนแรกทั้งคู่บอกว่าคงไม่มีแต่ล่าสุดก็เปลี่ยนใจแล้วไปถ่ายกันมาแล้วจะเป็นธีมอะไรเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับพร้อมกับเผยว่าจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยเป็นการทำหนังสั้นออกมาให้ดูกันในวันแต่งงานนะครับเขียนบทและกำกับโดยพี่คงเดชจตุรันรัศมีนะฮะชื่อเรื่องว่าวันสุดท้ายนี่ทำเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
อืม อืมอืมอืม
โดยจะปล่อยให้ดูเป็นไลฟ์สดผ่านทางช่อง YouTube ด้วยหลังจากนั้นก็จะไลฟ์นะครับบรรยากาศงานแต่งให้ทุกคนได้ดูกันผ่านทาง YouTube ด้วย
อื
โอ
ม้ เขาบอกว่าเขาพร้อมเป็นหัวหน้าครอบครัวหรือยังฮะ
พร้อมแล้ว
เขาบอกพร้อมแล้วนะฮะเพราะว่าขอบคุณแก้วนะฮะที่ทำให้ชีวิตตัวเองเปลี่ยนไปหลายอย่างนะฮะตอนนี้ก็คือมีแนวคิดแล้วก็มุ่งหน้าไปในทิศทางเดียวกันคือทำทุกอย่างได้เต็มที่นะฮะพร้อมกับลำบากไปด้วยกัน
พร้อมสิ พร้อมจะลำบากไปด้วยกันเขาบอกอย่างนี้สู้ไปด้วยกันเขายังไม่ลำบากเขาพร้อมถ้าจะต้องลำบากเขาไม่ลำบากไปด้วยกันตอนนี้เขาแค่พร้อมว่าถ้าอนาคตลำบากเขาจะลำบากไปด้วยกัน
อ่ะ อ่ะ อ๋อโอเคตอนนี้ยังไม่ลำบากอ่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์โทนี่กันฮะ
Complete เหรอครับ ใจเราครับ ใจเรา complete นานแล้วครับ
แต่งยังครับ
ก็ถ้าจริง ๆ ตอนนี้ก็เลยก็ได้ครับ ไม่ต้องรอเลยก็ได้ครับ <laughs> ต้องทันต้องทันครับ คือต้องบอกว่างานแต่งอ่ะเราก็ทำขึ้นมาเพื่อให้ถูกประเพณี แล้วก็ทำให้กับ ผู้ใหญ่อะไรเงี้ยครับ ส่วนที่มันจะทันมันต้องทันแน่นอน อยากให้มีความน่ารักเล็ก ๆ เป็นแบบครอบครัวอะไรเงี้ยเหมือนกับวันที่เราได้ขอกันเนี่ยครับ
ภาพพรีเวดดิ้งของแบบช่างภาพ อะไรเงี้ยเพราะว่ามัน
โอ้ อุ้ย ขนาดนั้นเลยครับ คือก็ เพิ่งไปถ่ายมาเราอยากให้ภาพที่ออกมามันดูไม่ออกว่าเป็นที่ไหนเป็นพิเศษเราแต่เราอ่ะไปเจอช่างภาพคนหนึ่งชื่อพี่เป็ดดักไม่รู้ ใน IG ใช่ไหมฮะ เราก็ชอบ mood and tone เขาก็เลยชวนไปที่ location เขาแล้วก็ไปหาเหมือนกับ ก็คุยกันเหมือนเวลาที่เราถ่ายทำรายการแล้วก็ขับรถไปเรื่อยๆแล้วหาที่ถ่ายรูปก็ feel คล้ายๆกันครับ
ยังไม่ได้เอาลงเลยใช่ไหม
ยังไม่
ยัง
หรือว่าเราเซอร์ไพรส์ในงาน
ก็ น่าจะ ยังไม่รู้เลย
หลังจากนี้ลง
มีคอนเซปต์เลยครับแต่เดี๋ยวรอดูกันดีกว่า
พี่โน่อันนี้
พร้อมครับคือเราว่า เราก็ขอบคุณเขาเหมือนกันที่ทำให้ เรามีเพื่อนคนหนึ่งที่มุ่งหน้าไปทางเดียวกันแล้วก็เหมือน เรียกว่าไงอ่ะมัน เป็นสิ่งที่ คงไม่ได้จะเจอง่ายๆมั้งกับคนที่สามารถลุยไปด้วยกันได้ทุกอย่างแล้วก็ พร้อมที่จะ ลำบาก
เจอคู่แท้
ก็แน่นอนอยู่แล้วแน่นอนแล้วไม่งั้นก็คงไม่เกิดงานแต่งขึ้นมา
งานก็จะไม่มีแอลกอฮอล์เลย
ใช่คือไม่ใช่ว่าไม่มีเลยครับแต่คือเราบอกว่าเราอ่ะ ขอไม่จัด ให้มีแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะสนุกสนานกันก็เอามากันเองอะไรเงี้ยครับจริงๆแล้วก็ประหยัดแหละอะไรเงี้ยผมกับแก้วได้คิดกันว่าในเมื่อเรา เจอกันในวันในงานแสดงแล้วก็เราเป็นนักแสดงกันทั้งคู่ เราเลยอยากจะตอบแทนแฟนคลับแฟนๆหรือทุกคนที่ติดตามแล้วก็เชียร์เราหรือแบบอะไรช่วยเหลือเราทุกอย่างเนี่ย ด้วยการทำหนังสั้นขึ้นมาเรื่องหนึ่งเพื่อที่จะฉายวันงานเป็นไลฟ์สดผ่านทางช่อง ULN ช่อง YouTube ของเรานะครับชื่อเรื่องว่าวันสุดท้ายครับคอนเซปต์คือ เรารู้สึกว่าการแต่งงานอ่ะ มันไม่ใช่วันที่สำคัญที่สุดสำหรับเรา แต่เรา การที่อยู่ด้วยกัน ก่อนหน้านี้และหลังจากนี้อันนั้นคือมันก็จะเหมือนเดิมมันก็จะเหมือนกับเราอยู่ก่อนหน้านี้แล้วเราก็ต้องทำงานแต่งงานเกิดขึ้นมาแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่าคอนเซ็ปต์มันจะวนๆอยู่ประมาณนี้มั้งนะ คิดว่า
อ่า
อ่านะฮะก็รอดูคู่แต่งงานคู่นี้อีกคู่หนึ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยยินดีด้วย
อ่า อิจฉาเนาะเขาจะแต่งงานกันหน้าหนาวอ่ะ
โหยแต่น่ารักนะแบบว่ากลายเป็นแบบว่าวีแกนทั้งคู่เลยอ่ะโอ้นะฮะ
อ่าฮะ